สวัสดีทุกท่าน อยู่กับผมเองช่อง UNGG ก็วันนี้จะมาเล่นแบบ ผสมยาเป็นเหมือนแม่มดอะ ชื่อว่าแมปอะไรผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แต่มันก็เป็นแมปแม่มดอะ ก็วันนี้ก็จะมาปรุงยาระดับเทพๆ กิน What the heck ปรุงยามั่วแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เปิดวัด ผมจะผสมไอ้ที่เรียกว่ามันน่าจะพิเศษกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ แต่ทำไม เฮ้ยไม่ใช่ยัง ไม่ได้ใส่เลย ไม่ติดหัว รีเซ็ตแป๊บ teleport วินเข้าไป ทุกคนต้องกินยานี้เข้าไปเข้าใจไหม ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ต้องตาย แต่อยู่กับความเหล็กแบบนี้มันอาจจะมันต้อง เสริมระเบิดไปอีกหนึ่งอย่าง เดี๋ยวเราเอายาออกมา ทำเหมือนแบบว่าไม่ได้ใส่อะไรไหมไงเอาให้คนอื่นกินกัน เพื่อนกินกินกินอ่ะกิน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  กินซะ กินซะ กิน โอเคไม่กินก็แล้วแต่มึงนะ ขอโทษนะครับที่ใช้คำหยาบ เพื่อนเอ้ย เพื่อนอ่ะ เพื่อนกินไหมอ่ะเพื่อน อ่ะ เราให้ กินเลย กินเลย นั่นแหละ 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 แล้วก็ ได้ ให้คนนั้นดีกว่า เพื่อน อ่ะ เอาไปกินซะ เอาไปกิน เอาไปกิน อ่ะ เอาไปกินซะ กินซะ เอาไม่เรากินก็ได้นั่นน่ะ ทำมัน จะตัวเล็กเกินไปแล้วนะ
มีคลิปกล้องวงจรปิดว่าผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยลักษณะเหมือนจะลวนลามกับพนักงานสาวที่ทำงาน
ใครอยากได้มั่ง พวกแกได้ไปปุ๊บแล้วพวกแกก็จะต้องตาย
พนักงานสาว
ในที่สุด
ไม่ไหวเขาก็เลยลาออกไปนะครับเรื่องราวนี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับคุณผู้ชม
อ่ะกิน กิน หยิบ กิน กินสิ
มีคนบอกว่า
กินน้ำยาบินนะ
นะฮะแต่เธอบอกว่าตัวพนักงานสาวเนี่ยบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะมีหลายครั้งแล้ว
กิน กินเดี๋ยวนี้ กิน
ในขณะที่ทางข้าราชการระดับผู้การคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะแตะเนื้อต้องตัว
กิน กินก่อน กินก่อน
นะครับบอกว่าเนี่ย
งั้นเรากินอันนี้นะ
แค่การที่ฝั่งตรงข้ามของเขามาจะดิสเครดิตจะมาทำลายความน่าเชื่อถือของเขาหรือไม่อย่างไร
ยางยืด
ซึ่ง
แขนยางยืด
ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้นะครับ คนที่อยู่ในภาพเนี่ยเป็น
กินขอร้องขอร้องกินกินเถอะขอร้องกิน
เจ้าพนักงาน ข้าราชการระดับ C8 ชื่อว่านายสุพจน์
กิน กิน
พฤกษ์นะฮะพฤติพฤกษ์นะครับ
อย่ากินอันนั้นกินของเราดีกว่า
ซึ่งก็ได้ออกมาปฏิเสธนะฮะออกมาพูดว่าไม่ได้ลวนลาม
โอ้ยทิ้ง
กับมีหยอกล้อ
reset player
ตามประสาพร้อมกับบอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะกดดันให้พนักงานสาวคนนี้ลาออกเลยนะ
เอาไปกิน อ๋อชิบหายแล้ว
สาวแล้วเป็นประเด็น
ชิบหายแล้ว อุ้ยเนี่ย
กับภาพของเธอ อันนี้เจ้าตัวว่าอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
ดีนะที่ reset ตัวทัน
ปรากฏขึ้นนะฮะก็ถูกต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการสอบวินัยและมีคำสั่งย้ายไปประจำกลางแล้ว
ผมจะ สูตรนี่คือ
ส่วนผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถาม
ทำไม่แค่ไม่กี่อย่างเอง
นายสุพจน์เนี่ยก็ยังคงยืนยันคำเดิมไม่ได้มีความคิดจะไปลวนลามแต่อย่างใด
save แล้วหนึ่ง
นายสุพจน์บอกนะว่าวันเกิดเหตุพนักงานสาวเนี่ยก็
แต่ทำไมใส่เข้าไป
พนักงานจ้างเหมานะนำเอกสารมาให้ตรวจความถูกต้อง
บูใส่เข้าไป แองเจิลใส่เข้าไป
แต่พนักงานเนี่ยไม่เข้าใจระบบงานก็เลยตักเตือนไป
ใส่ เข้าไป ใส่ใส่
สาวคนนี้มีการโต้เถียงตนกระชากแขนสาวคนนั้นมา
ใส่ ใส่ ใส่ใส่ไดนาไมต์ใส่ทุกอย่างใส่ทุกสิ่งทุกอย่างใส่นกใส่กิ้งก่าใส่แมงมุมใส่ทุกอย่าง
จังหวะ
ใส่ปลาใส่พริกใส่อะไรใส่เต็มไปหมดเลย
สาวเนี่ยเซมาถลามาหาเขาด้วยสัญชาตญาณ
ยัง
จึงพยายามจะเอามือบังไว้ไม่กล้าจับเนื้อต้องตัวอันนี้เป็นคำ
ไม่กิน มันยังปรุงไม่เสร็จ ปรุงไม่เสร็จนะปรุงมาเอา
กล่าว นะข้าราชการ
อ๋อเราถือพริกอยู่
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้นะครับ
ทิ้งพริกก่อน ลองกินนะ อู้ โอ้ โคตรโหดเลย ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนกใส่เข้าไปกิ้งก่าใส่เข้าไป ไปใส่เข้าไปแมงมุมใส่เข้าไปพริกใส่เข้าไปนกใส่เข้าไปไดนาไมต์ใส่เข้าไป ใส่ให้หมดใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผสมได้ ในทุกวันนี้ ใส่ไปใส่ โอ้โห spawn potion นี้ให้คนอื่นกินโอ้โห หลาย potion ปลดล็อกด้วย
ไม่เคยคิดอยาก
ให้มันทำแบบนี้วะเนี่ย
ซึ่งนายสุพจน์นะครับก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะมีผู้ไม่หวังดี
ขา ไม้ เพื่อน
พยายามจะใส่ร้ายป้ายสีเขาให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
เอาไหม นี่ เอาไหม
เพราะตัวเขาเนี่ยเพิ่งจะดำรงตำแหน่งเข้ามาใหม่ช่วงปีเดือน
นี่กิน กิน กินพวก
นี้เองนะครับ
แล้วเจ้าก็จะรู้สึก
มาใหม่การปรับจูนระบบการทำงานมันก็เลยไปส่งผลกระทบกับเจ้าหน้าที่หลายคนก็เลยเนี่ยนะบอกว่าจะตั้งทีมกฎหมายของเขาทีมทนายนะครับศึกษาเรื่องดำเนินคดีกับผู้ที่นำคลิปไปเผยแพร่ลงโซเชียล
โคตรโหด
อีกมุมหนึ่งครับมุมแม่ของพนักงานสาวที่กล่าวว่าเธอถูกลวนลามนะครับก็มีความคืบหน้าผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณแม่พนักงานคนนี้ครับก็แม่วัย
เวอร์ชันสุด epic เออ
54 ปีเปิดใจนะว่าลูกยอมรับบอกว่าลูกถูกลวนลามจริง
ทำไมมันล้มอ่ะ ใครอยากกิน กินนะ
และก็ไม่ได้ถูกทำแค่ครั้งเดียวด้วย
กิน กิน
ก่อนหน้านี้เนี่ยมักจะถูกจับแขนเป็นประจำเลย
What
ส่วนสาเหตุที่เธอตัดสินใจลาออก มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นปัญหาด้านสุขภาพแล้วก็เป็นปัญหาเรื่องจากที่ทำงานแหละเพราะเธอ
ให้คนนี้เขากินหน่อยดีกว่า
ข้าราชการที่มีหน้างานกดดันด่าทอเป็นประจำจนเกิดความหวาดกลัวก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดพักผ่อน
พี่ AFK ป่ะเนี่ย มันน่าจะ AFK นะ ผมจะเอาอีกสองคนเป็นผู้ทดลองว่าน้ำยานั้นเป็นยังไง
หัวของคุณแม่นะครับ ใจ สาวถูกกระทำตอนแรกเนี่ยไม่กล้าแจ้งความนะกลัวถูกเรื่องของอิทธิพลของเจ้าหน้าที่
สองคนแล้วจบคลิปเลยอาร์มเคปะ
คุกคามหรือไม่ แต่จากการคุยกับลูกสาวแล้วก็ผู้ใหญ่ที่นับถือเนี่ยบอกว่าไม่ได้แล้วเรื่องนี้ตอนนี้ต้องเตรียมเข้าแจ้งความ
เอ้ยเราเผลอกิน มือ
ราชการชี้แจงให้ถึงที่สุดครับ
ตายเลย วอนโพชั่น
เราก็ไม่กล้าเอาเรื่องเขาเพราะว่าพอเห็นเขาเป็นคนใหญ่คนโต
เอามา
ใช่ใช่ค่ะพอเป็นใช่
เพื่อนกินไหมอ่ะกิน
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะก็เห็น
กิน โอ้ยกดกระโดดทำไมเนี่ยทิ้ง
ก็ จับมือจับแขนก็บ่อย
มันอยากกินมันเป็นระเบิด
เขาบอกว่าเขารักเหมือนลูก
แล้วนายก็จะระเบิด
เราก็ พอเห็นคลิปสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่
โอ้ยใครนักหนาวะเนี่ยเทพเจ้าไงวะเนี่ย เพื่อนกิน ร้องกิน
สงสารลูก
เราไม่มีใครทดลองกับเราแล้ว ทำไมต้องกินเองตลอดเลย
ก็ ไป
ใส่เข้าไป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 
ที่จังหวัดตรังกันหน่อยค่ะน้องอาร์มคุณผู้ชมคะเรื่องราวของ สาว ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ต้องระวังตัวเสมอเลยคือไปแวะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันแล้วเธอก็ไปกับสามี
อ้าวหมดแล้ว ชิบหาย เอ้ ยอิเซเอกเปิดล็อกไหม
คือขับรถเข้ามา
จะได้เล่นไหมเนี่ยโอ้ย
รีบเดินเข้าห้องน้ำไปปรากฏว่า
บักหาหัวเอ้ย
ไปเจอคนแขนขาดแต่เธอโชคดีเธอรู้สึกตัวเร็วรู้ว่าคนที่อยู่ห้องข้างๆเนี่ย
สองผู้การทดลอง ไปฝั่งนู้นมั่งฝั่งนู้นเขาอาจจะอยากกิน
ไม่ใช่ผู้หญิงแน่นอนแล้ว
ไม่กินเรารู้ว่ามันเป็นยาระเบิด
เธอก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือทันทีนะคะปั๊มน้ำมันแห่งนี้อยู่บนถนนห้วยยอด นะคะผู้เสียหายคุณจุฑามาศ
โอเคกูกินของมึงก็ได้
กับสามีเนี่ยบอกว่าตอนที่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามีคนมาเข้าห้องข้าง
กินก็ได้กินก็ได้ครับกินก็ได้
แล้วรู้สึกว่าคนข้างๆพยายามจะส่อง ห้องน้ำที่ใช้อยู่เห็นคุกเข่าแล้วพยายามก้ม
ใครมันทำวะเนี่ย
สอดลอดก้นล่าง จนเห็นแน่ชัดเลยว่าไม่ใช่ผู้หญิงแน่ๆแถมเหมือนถือ
เออเหออยากกิน ไม่น่าเลยไม่น่านี่เลยไม่น่าตัดสินใจเลย
ด้วยเหมือนกำลังจะแอบถ่าย ตะโกนเรียกสามีทันที
เออ
สามีก็โชคดีว่าไม่
ผสมอะไรมั่งเนี่ย
วิ่งเข้ามาที่ห้องน้ำแล้วก็เห็นชายที่ก่อเหตุนะคะเดินสวนออกมาจากห้องน้ำอีกหน้าตาเฉยก็เลยเดินล็อกตัวไปทันที
ขอหน่อย ว่า ขอน้ำยาหน่อย
ผู้ชายที่มาทำร้ายคนนั้นชื่อว่านายสุเมธบริสุทธิ์อายุ20 ปีมีอาชีพเก็บของเก่าขายตอนแรก
ขอน้ำยาหน่อยบักฮาขัว ขอน้ำยาตืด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  มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ถั่วลอยได้ เก็บลงหน่อย ลงหน่อย ออบบี้โคตรกระจอกเลยนะเพื่อน นายนี่ออบบี้ไม่ได้นะ ผมมีวิธีการเอานกแบบระดับ epic หนึ่งแค่คุณกินน้ำยาตัวใหญ่ไปเยอะๆแล้วคุณเนี่ยก็กระโดดตรงเนี้ยให้เป็นแท่งเนี้ยให้ได้แล้วหยิบนกมาแล้วคุณก็ปล่อยนกก่อนแล้วคุณก็ reset ตัวไม่งั้นนกคุณจะหาย แล้วคุณก็ค่อยลงมา แล้วคุณก็ลงมาเก็บแล้วคุณก็ teleport กลับไป ง่ายๆ easy XD บายถั่วลอยได้ไหมแก้ว ถั่วลอยได้ถั่วลอยได้ งั้นก็ต้องขอจบคลิปด้วยร่างถั่วบักฮาขัวนี่ก่อนแล้วกัน ก็เป็นยังไงมากนะผมจะทำเป็น EP แล้วนะ ทำเป็น EP โอ้โห ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ